สวัสดีครับ ติดตามลุงช่างด้วยนะครับ
บอ
เอา stream อยู่เหรอ
อ่าไม่ไม่พี่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อกี้เพิ่งเปิดหลังที่ไมค์พูดเมื่อกี้
โอ้
อ๋อ
โอเค
ยเขาลงเขาลงกันเต็มเลย
ตรงไหน
เขาลงกันเต็มเลยในฮอตสปริงอ่ะ
อ๋อ เราลงนี้ก็ได้พี่ ทันทัน
เราหาปื
พี่ได้หมดหรือไหม
นคนละกระบอกก็พอละ
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันนะ บ้านคนละหลังนะ ใครแย่งโดนระเบิด
อืม
โอ้โหมึงก็โหดร้ายไม่เป็นไรกูได้ ยู เอ็ม พี มาสองกระบอก
มาทางผมเนี่ยเป็นเมียผมนะบอกให้
เป็นผัวได้ไหมกูมี
โอ้โหได้
โอ้โห
กูเป็นผัวได้ไหม
ไม่พี่
กูมีควยปลอม
<laughs> พี่เข้าเข้าบ้านไอ้ไม้เลยพี่
<laughs>
<laughs> ได้ไหมไหม
อืม กูมีควยปลอมนะกูบอกไว้ก่อน
ฮอต พี่อย่าว่าแต่ฮอตสปริงเลยพี่
กล้าได้กล้าได้
ไอ
เอาน้องเบอร์สามทำไมยืนเฉยๆอะลูก
ไม่มีที่ฟาร์มไหม
ไม่ยืนซื่อๆไหม
ไม่มีบ้านฟาร์มไงพี่จองคนละบ้านไง
ไม่ใช่
พี่บ้า
กลัวเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
<laughs> พี่เรา
พี่ไม่จับเราทำผัวแน่นอน
เราไปยิงไอ้บ้านแคร์ก่อนไหมล่ะหรือจะไปฟาร์มบ้านโน้นก่อนไหมล่ะ โน่น
จะไปไหนอะเลือกเอามันมีฮอตสปริงมีตัวจ้าลูก
Attack the mark.
บ้านแคร์ก็มีพี่
อะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมมาส่องบ้านแคร์แป๊บนึง
แล้วจะเอาตังไหนไปโรงเรียนครับ แล้วแต่จะเอาไหนไหมมึงจะไปไหน ไปให้มันเป็นทางเดียวกัน
ไปก่อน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 
ไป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  แม่จ๋าไม่ได้ทำงานอ่ะถ้าน้องไม่ไปเก็บร้านแล้วน้องจะเอาตังค์ไหนไปโรงเรียนนะลูก ใครเก็บยิงเก็บเสียงวะ
นี่ไงบ้านแคร์
หา ยู เอ็ม พี กัน
คูณสามคูณสามพี่คูณสาม
เฮ้ย กูอยากเก็บจักรยานอ่ะกูเก็บไม่ได้อ่ะ
เป่าเต็มเลยดิ เป่าไม่มีอะดิ
มีมีเป๋าแต่ว่ามันมันมันเก็บบ่ได้
โอ้โหใครเปิด
Help!
เฮ้ย
โอ้
พี่คิดว่าแต่ใครเปิด มันยิงมาจากข้างหลังแล้วเนี่ย เฮ้ยมันคอเราตายเลย แม่ง
แกเป็นใคร
อืม
มันอยู่ตรงไหน
จับฉันมาทำไม
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้ระวังไอ้บ้านแค่มันจะดันมาแล้วเนี่ย
โอ้
แกต้องการอะไร
ไอ้ไม้
ไอ้บ้าเอ้ย มันเห็นพี่สัตว์
Please recall me. Mark the location.
ไม้อยู่ตรงนี้
โอเคพี่
โอ้ ยไอ้เหี้ย
กระสุนผมจะหมดแล้วลูกเพ เดี๋ยวผมไปไปชุบเพื่อนก่อนได้ไหม
เดี๋ยวพี่อันกำลังไปชุบ เอ้า
เฮ้ยมันมาตอนไหน
มันแอบไปข้างหลังไหมมันแอบไปข้างหลัง
โอ้โห
อย่าพึ่งนะตาพี่อันชุบน้องก่อน
โอเคพี่พี่ไปชุบเลย พี่หนีไปเลย มันเยอะมากเลยมันสองที่ไง
I'm recalling a teammate.
ออกไปที่อื่นเลยนะไหม ออกไปที่อื่นเลยอย่าเข้าไปเพราะว่ามันเป็นสองตี้สาม
เออไปเออเออ
Thanks.
มันไม่ใช่สองตี้มันเป็นสาม
พี่ห้ามก็เหมือนพี่อยู่อ่ะ
โอ้ไอ้หูควยเอ้ยมึงเชื่อกูสักครั้งเถอะไอ้เหี้ย
หมด เออน้องหมดโปรโมชั่นแล้วเลยแต่พี่
เออกดโปรโมชั่นแล้ว save save ก่อน ไอ้ห่าไม่ใช่ลง
เต็ม เต็มหมดเลย เดี๋ยวพี่จัดไอ้
ผมก็มายิงปืนแถวแถวพี่อะแล้วผมก็หนี
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
มึง มึงนี่เหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้โหเต็มไปหมดเลยฮะนี่
เออตาถอยก่อนไม่งั้นไม่ได้เล่นนะมึงไอ้ห่าลงตายลงตาย
ไม่ ผมยังเหลือโปรโมชั่น ให้ผมได้เล่นเถอะ นะ
เออเอาแต่เอาแต่เอาแต่พวกมึงสิสบายใจนั่นล่ะไปกูสิไปหาหมอบถ่าไป
อืม คิดว่าจะไปหาผู้รอ
อืมแล้วสิหมอบถ่าดอก
เออเมื่อกี้มึงยิงน้องๆกู
แม่ง
เดี๋ยวกูจะยิงมึงบ้าง
แกเป็นใคร แกต้องการอะไร
Help!
ไอ้เหี้ยบนเขายิงมา กำลังซ้ำเขาเลยสัตว์ โอ้โหเสียดายมากเลย
แกยิงพี่ข้าทำไม
Someone has been here.
มันบนเขานั้นยิงพี่ว่ะไม่อยู่ไหนวะ
ผมกำลังวิ่งไปพี่ผมกำลังวิ่งไปชุบพี่เลย
เเองหาเองหารถมาดิ หารถเหาะมาได้ไหม
ผมกำลังจะบินไปพี่ ผมกำลังติดเครื่องร่อนอยู่พี่
โอเค เอารถ
มีรถอยู่ ไหม
Help!
เฮ้ยไม่อย่าน้องนี่
เอา
เฮ้ย
รถสามโดนมา
ไปสาม
รถรถ
โอ้
เอเอเอ
อุ้ยโดนต่อยด้วย
เอมีรถไหมมีรถไหมแต่มีรถไม่ได้วะเฮ้ย
พี่อันว่าน่าจะเยอะนะตรงนั้นน่ะนะเอารถเข้าไปก็น่าจะตายนะไหม มึงปล่อยมันลากเลยตา
พี่ให้มันลากเลย เชื่อผมเชื่อผม
ไม่ไม่ไม่
พี่ต้องเชื่อผม
ไม่เดี๋ยวมันเอาของพี่ไป มันไม่เห็นพี่
ไอ้เอ้ย มันเอาไม่ทันหรอกพี่
เอาแอบไว้เอาแอบไว้
โอเค
เอาแอบไว้เอาแอบไว้
เดี๋ยวผมจะเอาของผมแอบไว้แถวกล่องนี้แล้วผมจะลงมาเอาคืน
แอบ
อ่ามีแต่ มีจักรยานมาไอ้ไม้ช่วยด้วย
เอ้าชิบหายแล้ว
เอา ไอไอ้เหี้ยนั่นวิ่งหนีเฉยเลยพี่ <laughs> มันวิ่งหนีเฉยเลย
โอ้
พี่
มีจักรยานมาหากู
เฮ้ย ผมแตกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้โหคนชุบแตกเห รอ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
แตก
ยิบห้า
เฮ้ย
คนเดียว
นู้นไงมันอยู่ไกลๆนู้นไหมมันอยู่ข้างบนไกลๆนู้นเห็นแล้วเมื่อกี้ ไม้มันอยู่ทางซ้ายนู่นไงเฮ้ยอยู่เยอะว่ะ
โอ้เต็มเลยไอ้ไม้
ไม่หนี ไม่หนีไปตีเลย
ไอ้ไม้หนีหนีไอ้เหี้ยมันเป็นตี้เลย
เฮ้ย
หนี
ไปเลยยาวๆวิ่งลงขวาปลอดภัย ไอ้เชื่อพี่
แล้วมึงมึง
ขวาไม่ได้ขวาไม่ได้ขวาไม่เห็น
เอ็งไปเอา
<coughs> พี่เห็น
มันวิ่งเหลี่ยม
น้องเบอร์สามมาจากไหนวะ
พี่เห็นมันอยู่เต็มเลยเมื่อกี้
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันใครเอามาก็ไม่
ตอนนี้ไปแล้ว
ไม่เกี่ยวเป็นไม่รู้เกี่ยวกับ ไม่รู้จักครับ
ไอ้เหี้ยหนีไปแล้ว
<laughs>
แล้วเล่นเล่นก็ไม่เล่นก็ไม่ได้เข้าหาเพื่อนเลยนะกูละเมื่อย
ยาวๆ <laughs>
ดึงไอ้ตาดึงมึง
แกเป็นใคร
สองคนกูก็เหนื่อยพอแล้ว
จับฉันมาทำไม
แลนนี่สุดชีวิต
แกต้องการอะไร
ไม่มันลืมฟาร์มผมอ่ะ
การพามึงไง
มันลืมชุบผมอ่ะพี่ แง่ แง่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 
รถก็ไม่มีโอ้โหตายดิตายดิเวลาต้องการรถไม่เจอเลยตายดิ
พี่ว่าชุด ชุดไม้เด่นมากเลยพี่ ไอ้ไม้ใส่ชุดอะไรมัมมี่ไหม
อืม อืม
มัมมี่มันใส่เสื้อผ้าไม่ได้เนาะ
อืม
ใจดวงนี้
I'm recalling a teammate.
มันจะมีแค่เธอ เฮ้ยมีคนมาแล้วเปล่าไหมมันจะเห็นแว็บ
Thanks.
ฝั่ง ฝั่งมิดมานะฝั่งมิดฝั่งมิดมีนะระวังแรก
แล้วเราไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงเนี้ย
เอ็มโฟอยู่เนี่ย
I got supplies.
อยู่กับไม้พี่ ต้องไปไหนแล้วพี่
ลูก
โอ้แล้วพี่ อ่าช่วยด้วยพี่โดดตะเลิด
อ่าฮะ พี่โดนยิงเหรอโดนยิงเหรอ มันอยู่บนเขา
มันยิงพี่
Help!
ยังไงมันยิงพี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่อ้น ไอ้เหี้ย อย่ายิงพี่กู
มันอยู่ฝั่งนี้
ชิบหายละ
Marked a location.
ไม่ ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนโอ้ยไอ้ไม้โดน
Help!
ไอ้ไม้โดนฝั่งไหนวะ
สองทาง
เนี่ยโดนข้างบน
Watch out!
โดนตัวเดียวกับพี่ตา
เหี้ยไอ้ตัวนี้เคาะพี่อีกแล้ว
มึงก็ มึงก็คมกันเกิน
ตัวเดิมเลยนี่ว่าไม้วะ ตัวที่ฆ่าพี่วะ
อืม
ไม่ไงจึงตึงตึง เอส เค เอส หรือเปล่าวะ คิว วี ยู หรือเปล่าเก็บเสียงอะ ใครวะเนี่ย แคลเนี่ยเป็นเพื่อนกับแคลนี่ตอนไหนวะเนี่ย ลบทิ้งก่อนดิไม่รู้จัก
ใคร
แคลแคล
อะไรคือแขว
ลบทิ้งแล้ว ผมไม่รู้จัก
แขวคือแขว
<laughs> เพื่อนแปลกๆเยอะมากเลยพี่
อืม
อะไรไซซิโร่อะไรเมื่อกี้เอาหาย หายก็ เอีย น่าจะเพื่อนมาจากไอ้ ใครช่างอะ โอเค
โอ้ย
ผมอยากขึ้นครอนสักครั้ง
โอ้ถ้าขึ้นคอนมึงต้องเล่นตั้งแต่ต้นซีซั่น
ตาโอพังแน่
อืม
ตาผมพังแน่พี่
ต้นซีซั่น เออขึ้นคอนไม่ไหวไม่ไหวพี่อ้อนเห็นไอ้นั้นมันเล่นแล้ว
เลย
เมื่อก่อนพี่อ้อนก็เล่นกับพี่หนุ่มใช่ไหมพี่อ้อนเล่นกับพี่หนุ่มจนถึงประมาณตี พี่พี่หนุ่มเลิกที่ตีงานตีสองเล่นกับพี่หนุ่มจนถึงตีสอง แล้วเสร็จปุ๊บ ไอ้ มันชื่ออะไรวะไอ้นั่นอ่ะก็มาเล่นอีก ตีสองครึ่งโทรมาปลุกพี่อ้อนพี่อ้อนตื่นเล่นเกมไอ้เหี้ยกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
อืม
ใจคอแม่งจะมาให้กูหลับ เล่นเกมจนซูบอะตอนนั้นอะ
ซุปพอมา
เล่นเกมแบบไม่ทำอะไรเลยเออเล่นเกมจนผอมแบบไม่มีเวลากินข้าวอะ ดันคอนอะ
อืม
อ้าวให้ผมโดดเหรอ
เออ
ผมไม่ได้อยู่หน้าจอเลย
ไอ้ตายังไงตาโดดเดี๋ยวตา
นะ
โยนให้ตา ไม่ไม่อยู่หน้าจอ อืม
Watch out!
หึ มีเหรอเพื่อน
มีมีแน่นอน แต่ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
Watch out!
ตรงไหนวะ
เสาชุบ
ไม่รู้อะ
เสาชุบแล้วก็บ้านบน
อ๋อ
เอ้ยอื้อหือ เอ้ยคุณจะกระโดดเตลิดไปไหนแล้ว
<laughs> คนไม่ลงของก็ไม่ค่อยมีเนาะ
มันยิงใครวะ
หืม ยิงไว้งั้นแหละพี่ไม้ยิง ผมก็ยิง
เหยียบ
ยิงยิงยิง
ยิงหมูหมากาไก่
ยิงเรียกอะไรยิง
ยิงเรียก
ยิงเรียก
ยิงเรียกท่านอาวุโส
ท่านผู้เฒ่าเต่าใกล้จะมาแล้วท่านผู้เฒ่าเต่า
อืมอืม
แม่งมีเมฆมาให้ขี่ด้วย
อืม
อีเวนต์ใหม่เหรอ
มาเออใช่ใช่
เยี่ย <laughs> คือเลย
Marked a location.
เลิกคิดถึงไอ้ไดโนเสาร์แล้วยุคไดยุคน้ำมันเลย <coughs> ถ้ามี ไซอิ๋วขี่เมฆมาเนี่ยโอ้โห
มันไม่ใช่ไซอิ๋วพี่มันเป็น
สุนหมอ <coughs> สุนหมอคงเหรอ
ไม่ใช่ซึงเหงาคงเลยไอ
มันเป็น ใครยิงวะ
โงกุลโงกุล โงกุลโงกุล
เหรอ
อ๋อโงกุล
อยู่ตรงไหน
Watch out!
คนนะ
เสาที่ใช่ใช่คนไม่ใช่บอทนะมันเคาะยิงบอทเฉย
มันหาย
มันอยู่บนเสาเหรอ
ๆใช่ครับ
มันอยู่ข้างเสาพี่ <coughs> ฟัก เฮ้ยมันยิงใครวะ
ยิงไม้เหรอ
นี
มึงจะมายัดกูเหรอไอเวนมึงจะมายัดกูเหรอไอเวน
่ โอ้โห เหรอมันมันลอยไปใกล้ๆเหรอ
ใช่ มันให้เพื่อนมันโค้งไปไกลแล้วมันจะมายัดผม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แบบนี้นี่เอง
แสดงว่าบนเสาก็ยังมีตัวสิ
สวัสดีครับเพื่อนอยู่ไหนครับผม
ยอดมันได้ยินเสียงผมแล้ว
โอ้
เอาพี่อันตามอยู่
อ๋อขอโทษนะเพื่อนนะ
โอ้โหพี่อ้อนสุดยอดเลย ย้อนแน่นอนว่ะ
เกือบตาย
โอ้โหก็เกือบแตกเหมือนกันนะเนี่ย เราไม่เราไม่ท่องทำอะไรเราฟาร์มอย่างเดียว
อืม
ไม่ให้เหลือสักนิด
ขอยา ขอยา
มามาเอาพี่
มันยังมีอีกนะ
ก็นะผมเก็บมาถุงหนึ่งพี่มันมีถุงเดียวผมให้ไปสองเลย
ไม่ไม่มียาเลยครับ
อือฮึให้เผื่อไปแล้วหนึ่งถุง พี่มีกระสุนไหมล่ะเอากระสุนไหม
มีมีมีกระสุนมีสี่ร้อย
พี่เอาอะไรเอายาน้ำไหม อืม ผมไว้หนึ่งกระป๋อง
เจ็บหน้าอก
อืม อกใหญ่หรือเปล่าพี่
แกเป็นใคร กับฉันมา
อืม
อกใหญ่
ทำไม
ต้องยกออก
อืม มันอยู่ไหนกันวะ
เน้นอก ต้องยกออก
พี่ว่ามันน่าจะอยู่แถวบ้านน้ำอ่ะ เพื่อนมันอ่ะเพื่อนมันบอกว่าเพื่อนมันอยู่ไหนวะไม้
มันไม่บอกครับ
เพื่อนได้ยินเสียงปีบ
มันบอกว่าเพื่อนมัน มันบอกว่าเพื่อนมันอยู่อยู่แถวนู้นแถวนู้นแต่ไม่รู้แถวไหน
อ๋อเพื่อนได้ยินปีบปีนปีน
Marked a
อ๋อ
ไอ้ปืนมาเถอะโอ้เจ็บหน้าอกแป๊บนึง
location.
อืม ต้องแพ้ครับเอายาในตู้เย็นให้แม่กินหน่อยได้ไหม
ถือแป๊บนึง
เปิดตู้เย็นแต่แม่บอกว่ายาอยู่ไหน อืม
ผมยังผมยังไม่ได้กินยาเลยพี่ กินข้าว
มียาเพื่อนเจ็บหน้าอกแม่
อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นจ้ะ
เป็นอย่างนี้นะกรดไหลย้อน
อ๋อ
อืม
อ๋อผมเคยเป็นผมรู้
อืม
มันเป็นได้ทุกอย่างรู้เลยยัง
เอ่อ กรดไหลย้อน
อืมเป็น
ยาที่มันเป็นแผงเม็ดเล็กๆอะลูกเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอายาก่อน อ๋อนี่ไงบนนี่นี่บนโต๊ะนี่ลูก เทน้ำให้แม่จ๋ากินแก้วหนึ่งใช่ใช่ อู้อู้ เข้าข้าง
เอ เดี๋ยวผมวิ่งไปรออยู่ขอบวง จะได้ดูคนให้
มัน
ก็เข้ามาดูลุงช่างแล้วทุกคน เอฟ ซี ก็อยากเป็น เอฟ ซี ผมหรืออยากเป็นเพื่อนผมก็ติดตามด้วยนะ
Watch out!
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามผมก็
Watch out! Marked a location. Marked a location.
ก็ไม่ทำคลิปต่อไปนะครับ
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
ไม่เจอคนเหรอพี่พี่ไม่เห็นหรอ
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
มันอยู่ไหน
เออมีคนปั่นจักรยาน
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้
มีคนปั่นจักรยาน
เฮ้ยมันยิง
ไอ้บ้า มีใครไม่รู้วิ่งตามมายิงพี่อ้อน
ในบ้านพี่ฆ่ามาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
Help!
โอ้โหไอ้ไม้
เอ้าไอ้ไม้
เฮ้ยเฮ้ย พี่ดูหลังให้หน่อย ฮัลโหล
เออ เออเออเออ
Watch out!
พี่มองไม่เห็นมันเลย
ชุบกันได้ไหมน่ะ
ต้องได้อยู่ใกล้ๆกัน
Help!
ชุบได้เท่า
เอา
โอหลังเข้ามา
ไอ้เหี้ย
Watch out!
<coughs> เราทำไงไปเสาชุบเลยปะ
เหี้ยแล้วไง ไปเสาชุบไปเสาชุบดีกว่าง่ายกว่า แต่พี่อ้อนไปเสาชุบเลยเด้อไหม
มันวิ่งมานี่แล้วมันวิ่งมานี่แล้ว
Watch out!
โอ้ปกติน็อกนี่หว่า
เดี๋ยวผมขับรถไปเสาชุบเลย
เออสิเนาะ
ว้าย
มึงจะเข้าเสาไหน
นี่ภาพประสาทพี่
อ๋อไปเลยไปเลย
พี่เก็บตัวดีๆ
อืมอืม
เดี๋ยวผมวนดูสักนิดก่อน
อืม
ไหนที่มีคนไหม
I'm recalling a teammate.
เอามีคนเฉยเลย มาจากบ้านแคระ
Thanks. Help!
โอ้โหชุบเสร็จโดนใครยิงวะ มาจัดให้หน่อยพี่อ้อน มันมันวิ่งมาข้างในแล้ว
โอ้ยแลนบ่ทัน
มันอยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างใน
อยู่ต้องสองร้อยกว่าไอ้บ้า
นี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในเอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยน้องเอาเบงเลยน้องลุยมัน เอาน้องกูโดน
ไอ้เหี้ย
พี่อ้อนหนี มันเยอะ หรือเปล่า
Don't give up.
เต็มที่เลย
Your teammates can still recall you.
เฮ้ยเฮ
หัวจะปวด้กับพวกมึงมากนะ
ย เอ้ยนั่นแหละพี่อ้อนทางปลอดภัยของเรามันต้องนอกวง โอ้ โอ้
ไงล่ะเอามันเอามันเหรอ
มา อือหือ มัน เอ็ม เจ็ด เนาะไหมเนาะ เราปืนเบาเนาะ
อืม
<coughs> ปืนมันหนักกว่าพี่
ชุบไม่ได้
แล้วเกราะมันก็หนากว่าด้วยชุบได้
ชุบได้ปะ ชุบได้ใช่ไหมได้อยู่
ได้ได้ได้ทันอยู่
ชุบได้แต่พี่ต้องเข้าวงให้ทัน
อืม พี่มี
ได้ได้
ไม่มี
รถอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
รถอยู่ไม่กลัวหรอก
พี่นั่งรถเลยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะ
I'm recalling a teammate.
ไปตรงกระเป๋าตังค์เอ้ยตรงร้าน
Thanks.
ขอบคุณครับพี่อ้น แต่ผมไปรอพี่ตรงร้านค้า
ไปต้องปงต้องฟาร์มแล้ว พี่ขับรถพี่พี่อ้อนพี่อ้อนต้องเอารถไปไม่งั้นไม่ทัน
เออ
เอารถเลยพี่ โอเคโอ้ไรสกา ดีดีดี อ๋อ <coughs> อ๋อไปด้วย
มาเร็ว
วงมาเร็วชิบหายเลย
มาเร็ว
ผมยังไม่ได้ ซื้อของอะไรเลย
เร็วเร็ว
ไปไป
เร็วเร็วจะตายแล้ว
ไปไปไป ไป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  ผมได้ลูกซองมาก็บอกเนาะ กับ ยาถุงหนึ่ง นั่นแหละพี่สวย
ไป
เออเออเออโอ้ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมพี่ไปแล้วก็ไป
ปั้ม
<laughs> ผมนอนแล้วผม
รถติดเลย
<laughs> ยังยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีก มันยิงพี่เหรอ
ไอ้นี่ ไม่ไม่พี่ออนเน็ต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 ดีเลย
โอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวนี่เนี่ยมาแบ่งของ
ไม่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 ไปตัวนี้ไม่ได้ไม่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  ไม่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 
พี่พี่พี่อย่ายืนเฉย
เอาพี่กูโดนยิง บันไหลแล้ว เอาออก เออมึงยิงเถอะพี่กูหลุดเอง อยู่เปลืองแมป
เงอะ
<laughs> อยู่กับเปลืองแมป
ของกระติ
Marked a location.
เน็ตพี่ออนไม่ดี
เอ้ยนี่ไงมันเอ้ยเอ้ยนี่ไงมันมันอยู่ทางนี้ตัวหนึ่ง กู
เอาแม่งเลยพี่
เน็ตนะ
เอามัน น่าน่ายิงฟรียิงฟรี
ไอ้ตา โอ้โห
เออยิงยิงแล้วยัง หนีหนีหนียิงเสร็จแล้วหนีเลย
เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เน็ตพี่ โอ้ย หัวตะปวด
เพื่อนหายไปไหนวะ
มันอ้อมลงไปชุบแล้วเปล่า
แม่งวงเร็วชิบหายเลยแล้วผมไม่ได้เอาของพี่มาตรงนี้เลย
ลงมาแล้วนะ
โอ้มาแล้วเหรอ เดี๋ยวผมอ้อมไปแล้วกันอ้อม ให้มันชุบเฮ้ยมันตายแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ชุบเพื่อนมัน ไอ้โง่ ปล่อยเพื่อนมึงตาย
เอาว่ะสามหนึ่งว่ะ
โอ้ยมันอยู่ที่เดียวกันแน่เลยว่ะ เพื่อนมันน่าจะยิงกับที่นั้นแล้วมันก็ศูนย์พันไปเลย พี่ปืนแบบนี้น่าจะสู้กันไม่ได้มันต้องหาออโต้อีกกระบอกหนึ่ง เออนี่ปืนเนี่ยปืนที่ชอบ มัน ไม่ไก่ก็เป็นหรอกวะ เออเออเออ อืม ยาสักถุงสิ
เมื่อกี้เน็ตพี่อ้อนค้างอ่ะ
โอ้โหเสียดายเนาะพี่เนาะ
เออ ปิงตั้งเจ็ดร้อย
โอ้ยเดี๋ยวนั่งเล่นก่อนเดี๋ยวไม่ชนะเขาโอ้ โอ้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  โอ้ ตอนนี้ผมต้องกินไก่ครับแบบ วันแมนนะ เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังๆพี่
นู่นมันอยู่บนเขานู่นพี่
เขาซ้ายเนาะ
ฝั่งนี้ไม่มีแล้วใช่
โอ้โห มันเห็นพี่ไหมวะ พี่เห็นสองตัวแล้วเมื่อกี้แวบหนึ่ง เฮ้ยวงเร็วชิบหายเลย
นั่นไงนั่นไงหนึ่งร้อย
นู่นวิ่งอยู่
หนึ่งร้อย
เฮ้ยเหมือนมันรู้ว่ะไอ้ไม้ว่ะ
<laughs> ต้องโยกพี่โยกบ้าน พี่ต้องย้ายบ้านนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันปลามั่ว
แล้วยิงฟรีนะยิงฟรีนะตัวขวา
มันมันรอซื้อพี่มันรอซื้อพี่เดี๋ยวพี่ยิงตัวซ้ายก่อนพี่ยิงตัวนี้ ไอ้เฮ้ยเอ้ย
โอ้ตกบ้าน
ปืนสันเลว
อะไรอะ <laughs> ปืนยอด
เฮ้ยทำไมไม่แตกวะ เนาะ
ปืนปืนมัน damage เบาปืนเนี้ย
อ๋อระยะไกล damage เบา
ใช่
<coughs> อืม ยิงโดนตั้งหลายนัดไม่แตกนะเมื่อกี้งงเลย อื้อหือ